ครั้งแรกกิจใหม่ EU 24 +8 ไป Milestone 20,000 ครับ คลิปนี้ 20,000 skip ไปเลย ต้องได้อยู่ที่ประมาณ 60-70 ตั๋ว ต่อ 2,000 โอเค 68 โอเค rate เดิม rate เดิม 62 โอเค ห้ามต่ำกว่า 60 ก็คือโอเคแล้ว มีแต่ EU นะครับ ผมดูการมาแล้ว EU ล้วนๆเลย ไม่มี 70 เลยเหรอ 68 62 68 ได้ทั้งหมด 4 ใบครับหมื่นละ 2 ใบ แลกรางวัลไป
Okay.
โอเค แล้วก็รับโค้ดด้านข้างด้วย สิ่งที่เลือกจะเป็น 104 นะครับ ไม่ได้เอา The Moment แล้วก็ที่จะเอาลุ้นเป็น PCC กับ Hard Work เพราะว่าเพดานราคา CC น่าจะสูงกว่าเกิดแบบได้โดอ่ะก็อย่างน้อยก็ได้ลุ้นหรอวะเอออันนี้มียูเว่กับ FC นะเว้ย stat เท่ากันแต่แค่คนละปีนะครับ ต้องเลือกเอา ส่วนอันนี้ก็เลือกเป็น draft 70 อันนี้เป็น draft 120 ได้2ใบเราไม่เอาเรา draft 70 เพราะว่ามันคัดตัวกากๆออกเยอะมาก อันนี้เป็นการแตกประมาณนี้ เราไม่เปิดอะไรทั้งสิ้น เราขอเปิดการนี้ก่อนแล้วกัน104 EU 24 เลข 4 ผมมีดวงกับเลข 4 มา 14 14 14 104 2024 EU 24 มา ดูดิ ว่ามันจะได้ตัวอะไร เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย ขอการ์ด8,000ก่อนการ์ดหนึ่งเอาก้มหน้าแป๊บเดียว14แล้วเหรอ EU เพื่อน ไฟเราไปเปิดการ์ดอื่นก่อนดีกว่าเฮ้ยโทรศัพท์มันแวบมากูเหลือบตาไปดูอ่ะไอ้เชี่ย M มีอยู่ 6.8 ล้านล้านมันดูดิว่าจะได้เท่าไหร่ ก็ประมาณสักหมื่นละประมาณ 700,000 แหละ ถ้าตาม rate ปกติช่วงนี้นะทำไม M มันได้เยอะจังอะ M มันได้ 1.9 เลยเหรอ เดี๋ยวหมื่นละล้านล้านเลยเหรอ M อะทีละใบไปชิวๆไปก่อน เติม 10,000 มันให้ 200,000 อะหมายถึงอะไรวะอ๋อเหรอ ไม่ได้ดูเลยว่ะเพื่อน วิไฟอังกฤษ ปีกขวา ซา นี่วิแสน ไอสัตว์ ได้เท่าการ์ด 8,000 เลยเหรอ หน้ากิจกรรมใหม่อยู่ไหน ลิงก์เดิมเพื่อน ลิงก์เดิมเลยครับ ลิงก์เดิมครับผม ไฟ ไม่เอาอังกฤษนะ มาแล้วกลางยุคเฮ้ยมันคัด20ไงเออนี่มันคัด20เพื่อน 60,000 ครับวิดดอมเปิดอย่างว่าเพื่อนมีใครรู้ปะวิดดอมมันชอบเปิดแบบตุ้มหนึ่ง50,000แสนหนึ่งแรกๆอะฝรั่งเศส ไอวิดเอ็มบัปเป้เริ่มมาแล้วใกล้มาแล้วไอวิดเอ็มบัปเป้ใกล้มาแล้วกูบอกเลย การนี้จากการแลกตั๋ว ลุ้น EU Juve FC มาดริด102 6-8 number one ครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้เพิ่งลงไป1นัด เล่น1นัด ยิง1นัด แล้วก็แชมป์1นัด ตอง1ไอ้เหี้ยทำไมมันดูแบบ ขอมาดริดมา เตโอก็ได้มา เตโอมันก็น่าจะอยากได้อยู่หรอก เตโอ ยูเว่ก็ได้มา ยูเว่ ยู ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเปิดแรกๆน่าจะดีครับโอเคงั้นกูไปเลยเปิดแรกๆน่าจะดีครับเพื่อน465คน EU รัวๆอังกฤษ แบ็กซ้าย อูเบนชิเบลเชี่ยอูบวก8 stat กากจังวะเปิดคนแรกๆมักจะได้ดีเสมอครับไป ขอร้องละ EU ฝรั่งเศส เชี่ยเฮ้ย โอ้โห ถ้า ST ก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเป็น8หรือเปล่า การนี้เป็นการ์ด 4,000 มี CC กับ Hard Work เข้ามา CC ก็ได้เด้อ CC โปรตุเกสอะ CC โปรตุเกสอะดาฟ70ขออเวนเจอร์จัดไปอเวนเจอร์กูอะได้คุ้มทุกคน พ่อใหญ่แก่วัวไทม์เอาไปเปิดก็คุ้ม CC อุ้ย มีไม่ไฟด้วยเหรอวะ มันมีไม่ไฟด้วยเหรออ๋อมันมีไม่ไฟด้วยกูเพิ่งรู้โอ้โห3 2 1 24ปั๊บ24 24เฮ้ย hard work เฮ้ย ฝรั่งเศสโอ้โหเซนเตอร์แบ็ก คิมเหรอ ขอทำใจก่อนแป๊บนึงกูขอทำใจก่อนแต่การ์ด10,000อ่ะเราจะเปิดอเวนเจอร์สู้
ทีมนี้เขารับเป้อยู่เท่าไรครับ ที่เพื่อนผมเปิดได้มีตำรวจเสนอให้ผมมา 5K ตอนนี้ออกจากใบ 120 ดราฟ
กูถามจริง เอ็มบัปเป้ออกจากดาฟ120มีตำรวจเสนอให้ 5,000 ตำรวจนี่ใครครับเนี่ย ไปหนึ่งก่อนเฮียแบงค์เหรอโอเคครับผม มา เฮ้ย hard work เว้ยอิตาลีเซนเตอร์แบ็กอิตาลี8ป่ะ โอ้โห ไม่มี8เลยเหรอเพื่อน เฮ้ย โทร8 KTZ โทนี่แล้วกัน เว้ย
ดูผิดครับเมื่อกี้คิดว่าชุดตำรวจแต่พอซูมเป็นชุดลูกเสือสามัญพร้อมไม้งาม
โอเคครับเพื่อนโอเคครับ104 EU 24มีแต่เลข4แช่เมาส์4วิมา1 2 3 4คุ้มไหมเจมอสนี่แหละทาชิรอดูก่อน ไป เฮ้ย เฮ้ย เป้ เป้ เป้พบ เป้ เอาเป้ LW เหรอ สัตว์เอ้ย โอ้ เป้ LW เหรอโอ้ไม่รู้เป้มัน104พอดี ตามคำสั่ง ST เอาเหรอโอ้ย LW ผมขอดาบทั้งหมดก่อนแล้วกันนะเพื่อนเพราะว่าเอาจริงเราเปิดคนแรกเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนต้องคัดเข้าคัดออก
A few moments later.
ผมจะกดตอนเหลือ9วิสุดท้ายของเพลงนี้ ขอให้โดนครับผมพี่ชายไอดีไอวิทพี่ จะเปิดวันนี้เลยไหม มา มาดริดมีแบบบึ้มบึ้ม
แนะนำหน่อยครับงบคนจนเอแพ็คหนึ่ง
ครับผมเดี๋ยวแนะนำให้นะครับแต่ตอนนี้ขอเปิดก่อน มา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  โรดี้เบอร์ลิงแฮมเอ็มบัปเป้ซาก้าโอ้โห ใจกูเต้นว่ะ พี่โดก็ได้9วิ9 3 70อังกฤษฝรั่งเศส สเปน กองกลางสเปน วิ127เลยเหรอ2 ล้านล้าน ทีมอะไรวะนั่นหลีไอวิทกูก็ไม่รู้จากกันกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอเดีย <laughs> ไม่ได้ก็เฮียละอุ้ยโอเคโอเคไม่ผมไม่ได้อันนี้ไงผมไม่รู้จักไงไอวิทแม่งยังไม่รู้เลยทีมอะไรอะเดี๋ยวก็ดันโอเคโอเคปารีสเหรอโอเคฟูปารีสปารีสแซงแช่งแม่งโอเคโอเคมา เฮ้ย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 เอาเวนเจอร์ว่ะเอาเวนเจอร์ได้อยู่นะเนี่ยได้127เลยอะสูงสุด129เราได้127โอเค เอาเวนเจอร์เหมือนเดิม9วิครับผม ปารีสโอเค130ไปจูดโอเคมา เอ็มบัปเป้ จูดโรดี้ เอามาเหอะถ้ามันเปิดได้ก็เอามาเหอะ สเปนเมยสเปนไม่กำครับน้องสเปนตัวไม่กำครับ ผมขอสู้แล้วกันสู้9รอบแล้วกันรอบนี้ กูกดเลย นับ1 2 3 4 5 6 7 8และครั้งสุดท้าย9โปรตุเกส อังกฤษฝรั่งเศส เฮ้ย เฮ้ยป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปป๊อปป๊อป สัตว์ โอ้โห มึงทำงี้กับกูได้ไงอ่ะไอ้เชี่ย โอ้โหโอ้โหเพื่อนโอ้โห ไอ้เหี้ยมือกูสั่นเลย มือกูสั่นเลย ปั๊บเปี้ย ได้มาทั้งหมด 2.5 3 4 M ได้ประมาณ2ล้านล้านนะครับ 20,000 แม่งได้2ล้านล้านเว้ยได้มาทั้งหมดประมาณ6ล้านล้านกว่า